สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาเล่าให้ฟังหลังจากที่ได้ใช้ Digital Mixer Behringer WING Rack ครับ มาดูกันว่ามันจะวิงเวียนจริงไหม Behringer Wing เป็น digital mixer ตระกูลใหม่ที่ตัวใหญ่เขาออกมาได้ประมาณ 5 ปี แต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ จนกระทั่งเขาออกมาใหม่อีก 2 รุ่นเป็น Behringer Wing Compact ที่เล็กลงมา แล้วก็ Behringer WING Rack ที่มีหน้าตาแบบนี้เป็น rack mount 4U เล็กๆ น่ารักแบบนี้ แต่ทีนี้พอหลังจากที่ทุกคนได้เครื่องไปทุกคนก็พร้อมใจกันโพสต์ว่าวิงเวียน น่าจะงงอะมันน่าจะใช้ยากน่าจะอะไรแบบนี้ ผมก็เลยมีความสงสัยในตัวของผมเองว่าเฮ้ยมันใช้ยากมันอะไรจริงไหมผมก็เลยไปเช่ามาลองครับ จากน้องที่มีเครื่องนั่นแหละนะทั้ง WING Rack WING Compact อะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่า จนตอนนี้ผ่านมาประมาณ 5-6 โชว์ที่ได้ใช้มันทำงานจริง ๆ แล้ว ก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้มันเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงใช้แล้วเป็นยังไงแล้วแบบว่า custom อะไรยังไงทำให้มันทำงานได้เร็วได้ขนาดนั้น อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถ mix ทั้งงานโดยที่ไม่ใช้ iPad ได้เลยอะไรแบบนี้ โอเค ถ้าบอกว่าคุณจะซื้อ digital mixer เนี่ย อย่างแรกที่คุณจะดูคือ Input Output ถูกไหมมันเสียบอะไรได้ขนาดไหนนะครับ อันเนี้ยเน้นไปที่ WING Rack และหลังเครื่องของเขานะครับ Input เนี่ยเขาให้มา 24 Input ที่เป็น Combo Jack ก็คือเสียบได้ทั้ง XLR แล้วก็ TRS นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าดี มันเป็นการอัปเกรดที่มาจาก X32 ก็คืออันนั้นมันจะเป็นแค่ 16 Input บวก 6 Aux In ที่แบบว่ามันก็ 24 แหละ แต่มันมี pre mic แค่ 16 ไง อะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้คือแบบ 24 pre mic ใช้ได้เต็มๆ อะไรแบบนี้ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ Output ครับมิกเซอร์ตัวนี้ตอนที่ภาพมันหลุดออกมาตอนนี้มันแบบมันหลุดอ่ะมันไม่ได้แบบมีสเปคจริงจัง ผมเห็นว่ามันมี 8 XLR กับ 4 รูหูฟัง มันยังไง ผมก็คิดว่ามันแยกกันได้อะคือแบบ8 XLR ก็คือ XLR ไปแล้วก็ 4 รูหูฟังก็คือแบบว่าเสียบ ear นักดนตรีได้อีก 4 ear แยกกันไป แต่ทีนี้พอมันออกมาให้ใช้จริงๆ ไม่ครับ ไอ้ 8 รูทั้งหมดนั้นนะมันพ่วงกัน หมายความว่าถ้าคุณไปดูในหน้า routing แล้วก็ดูที่ output นะ XLR 12 คือรูหูฟัง 12 XLR 34 คือรูหูฟัง 34 เนี่ย คือแบบถ้าคุณเอาสัญญาณอะไรปล่อยไปที่ XLR รูหูฟังไอ้ด้านล่างนั้น มันก็จะเป็นสัญญาณนั้นด้วย ไม่สามารถ routing แยกกันได้ หมายความว่า mix ตัวนี้จะมี analog output ทั้งหมดแค่ 8 output แค่นั้นเอง ไม่นับไอ้รูหูฟังด้านหน้านะ แล้วก็ไม่นับ AS out ที่เป็น digital out ที่อยู่ด้านหลังอีกนะ คือแบบว่า ถ้ามองว่าใช้งานกันจริงๆอ่ะเราส่ง PA ออก 2 ลายถูกไหมเราใช้ 78 เราจะเหลือแค่ 6 ลายไว้ทำมอนทำ ear ทำอะไร ซึ่งผมมองว่าในยุคนี้มันแทบจะไม่พอแล้ว ถ้ามันเป็นวงใหญ่หน่อยมีเครื่องเป่ามีอะไรที่แบบว่าครบอ่ะผมมองว่า 6 เอามันไม่พอแล้วนะฮะ ก็แก้ปัญหาได้ดีโดยการที่เขาออก stage box มาใหม่นะก็ ซื้อมาใช้นะครับ <laughs> คือผมมองว่าถ้ามันเป็น แบบ assign แยกกันได้อะ8 XLR บวก 4 รูหูฟัง หรือว่าถ้าให้ดีเลยนะ พี่ทำมาเป็น 16 เอาเลยนะที่พื้นที่ว่างๆไว้ พี่ใส่เอามาอีก 8 เอานะ คือมันจะแบบรับงามๆ3ทีเลยครับพี่อะไรแบบนี้นะฮะแต่นั่นแหละ ถ้าคุณจะใช้เอาให้เต็มก็ต้องซื้อ Stage Box เพิ่มนะทีนี้อีกหนึ่งอย่างนะ จะเรียกว่าสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้เรียกได้ว่ามันจะฉีกทางจาก X32 ไปเรื่อยๆแล้ว ผมไม่ได้มองว่าตัวนี้คือ X32 V2 หรือ X32 Mark 2 นะ ผมมองว่ามันคือ mix ใหม่ที่เราต้องมาเรียนรู้การใช้งานกันใหม่อีกหนึ่งรอบเลยนะฮะยังไงนะครับในฝั่งของ Input เนี่ย ทุก Channel ของเขาจะเป็นสเตอริโอทั้งหมดนะ หมายความที่มันบอกว่ามันมี 48 Channel เนี่ย มันคือ 48 Stereo Input นะฮะ คือใน X32 เนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าเราจะทำ Channel Stereo ถูกไหม เราต้องกดลิงก์หมายความว่าเราต้อง 1 ลิงก์กับ 2 แล้ว fader มันจะเลื่อนไปพร้อมกัน แต่เจ้าตัวนี้ไม่ครับ fader อันหนึ่งเนี่ย เราสามารถเป็นสเตอริโอได้เลย อย่างเช่นไอ้คลิกหนึ่งของผมเนี่ย มันเป็นสเตอริโอได้เลยดูอย่างเนี่ย overhead ของผมเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีมิเตอร์ 2 อันเลย หมายความว่ามันเป็นสเตอริโอทุก channel แล้ว แล้วทีนี้แหละมันจะมีความพินาศเวลาเรา routing สัญญาณครับ อ่ะยังไงไปดูกันนะฮะ ปกติเราก็จะ routing 1 ต่อ 1 ถูกไหม XLR 1 ก็เข้า Channel 1 XLR 2 แล้วก็เข้า Channel 2 ไล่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 อย่างนี้ไปเรื่อย แล้วก็จะสเตอร์อันไหนก็ลิงก์ไปนะครับ แต่ในตัวเนี้ยแนวคิดในการทำงานของผม ผมจะทำซอสให้เสร็จก่อน ซอสคือรูไม่ว่าจะหลังเครื่อง ไม่ว่าจะ stage box ไม่ว่าจะ USB ไม่ว่าจะ AES อะไรเนี่ย ใน mix ตัวนี้จะเรียกว่าซอสก็คือแหล่งสัญญาณที่มันเข้ามาในมิกเซอร์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ USB Play จากคอมอยู่นะฮะ ผมก็จะทำให้มันเป็นเรียบร้อยเป็นสเตอริโอก่อน อย่างเช่น Overhead เนี่ยเป็น 78 อ่ะกลอง 8 ลายปกติ Overhead ก็อยู่ 78 ถูกไหม ผมก็จะติ๊กตรงนี้ให้เป็นสเตอริโอเลยกีตาร์วงนี้เป็นกีตาร์สเตอริโอผมก็จะติ๊กเป็นสเตอริโอเลยคีย์บอร์ดสเตอริโอติ๊กเลย อะไรที่เป็น mono ผมก็จะปล่อยไว้เป็น mono อันนี้ร้องเป็น mono นะครับ kick เป็น mono แบบนี้ทำให้เสร็จเรียบร้อยทุก input ของเขา แล้วค่อยเอาไอ้ซอสนั้นอะไปโยนเข้า Channel Fader นะครับในหน้า Channel ตัวนี้นะครับนี่ก็เลือกไปว่า Channel 1 ของเราจะเป็น kick snare hat tom 1 tom 2 tom 3อันนี้ไล่มาเรื่อยโอเค ไม่มีปัญหาอะไรแต่มันจะไปเริ่มมีปัญหาที่ Channel Stereo Channel แรกครับ Overhead Channel ของเราคือ Channel 7 ถูกไหมแต่รู XLR เราจะเป็น 7 8 ก็คือ 7 เป็นซ้าย 8 เป็นขวา และทีนี้แหละ Channel มันจะเริ่มล่นแล้วครับเบสปกติเราจะเสียบ Input 9 ถูกไหมเบสจะอยู่ Input 9 ถูกต้องครับ แต่ Channel ใน mix จะอยู่ Channel 8 นี่ ถ้าเราดูเห็นไหมเบสจะอยู่ 8 แล้วไล่ไปอีกกีตาร์กีตาร์เนี่ยถ้าคุณไปดู เป็นกีตาร์สเตอร์ปกติมันต้องเป็น 90 ถูกไหมหรือต่อไปอะไรแบบนี้ ไม่ครับกีตาร์ผมเป็น fader เดียว ดังนั้น จะบอกว่าถ้าเราทำงานกับน้องที่เป็น technician เป็นอะไรที่แบบคนที่ไปเดินไลน์อ่ะผมจะไม่ให้เขาดู Channel Fader แล้วหลายๆคนยังจะชอบดูอยู่ แต่ผมจะให้มาดูหน้า routing แล้วว่า ไอ้สัญญาณนั้นจริงๆอ่ะมันต้องเสียบที่รูไหนอย่างเช่นร้องเนี่ยใน fader ผมมันเป็น20เป็นเท่าไหร่13 13เออแต่รูที่เสียบจริงๆ มันอยู่รู23อะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะแบบมันต้องไล่มันต้องอะไรนิดนึงนะครับ ก็ให้มาดูที่หน้า routing ตัวนี้เป็นหลัก ซึ่งก็ยังดีที่ใน iPad มันมีหน้านี้ให้ดูเวลาดูบนเวทีก็เสียบได้ดูได้อะไรแบบนี้นะครับ นี่คือหน้า routing ของเจ้าตัว Behringer Wing นะฝั่ง out ก็เหมือนกันนะครับ ทุก bus จะเป็นสเตอริโอนะครับเนี่ยเห็นไหม ear Ear เนี่ย ear กลองผมก็จะเป็น stereo ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาไปเรื่อย แต่ถ้าถามว่าอ้าว ear mono จะทำยังไงถูกไหมผมก็จะเอาไปแค่ Channel L Channel เดียวเนี่ยเห็นไหม ear กลอง ear เบสผมจะเอาไปแค่ Channel L Channel เดียว แต่อย่าลืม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  <laughs> ไปกดในนี้ด้วยว่าให้มันเป็น mono นะจ๊ะ นี่กดแล้วกดเป็น mono ด้วย มันถึงจะเป็น mono เพราะว่าถ้าเกิดคุณ send stereo ไป pan ไปปุ๊บ ไอ Channel R นักดนตรีก็จะไม่ได้ยินอะไรแบบนี้ ก็ไปกดเป็น mono ด้วยนะ ทีนี้ผมเองผมก็มีคำถามในใจอ่ะและอย่าง ไมค์ overhead เนี่ย ถ้าเราอยากจะลองกลับ phase กับ invert แค่ข้างเดียวอ่ะ เราต้องทำยังไง เพราะว่าเราเท่า invert อันเนี้ย มันจะไปทั้งหมดไปทั้งสองข้างนะครับ สรุปคือมันอยู่ในหน้า routing source แล้วเลือก channel ที่เราจะกลับครับ สมมุติผมจะกลับ overhead ซ้าย ผมเลือกแล้วผมปรากฏ polarity ตรงนี้นะครับ นี่คือกลับแค่ฝั่งเดียวนะครับ สมมุติผมจะกลับขวาอันเดียว ผมก็จิ้มขวาแล้วก็มากลับขวาอันนี้อันเดียว นี่ มันอยู่ในนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ในหน้า Channel ของ Mix มันอยู่ในหน้า routing นะครับ ทีนี้โอเค เราเอา Channel เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้ fader แล้วก็มาแล้วทำอะไรได้หมดแล้ว เราจะ custom ยังไงให้มันทำงานได้ไวนะครับ ผมจะใช้ปุ่มตรงนี้แหละ ให้เป็นประโยชน์สูงที่สุดนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้ามันมาแบบว่า default โรงงานเนี่ย มันจะเป็น Channel มาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นที่4 Channel นะครับ ก็คือโอเคแหละ เราหมุนเลเวลได้ mute solo ได้อะไรแบบนี้นะครับอ้อการ solo mix นี้ ถ้าคุณดูบนจอเนี่ย คุณจะไม่เห็นว่ามันเขียนว่าโซโล่นะครับ การโซโล่มันคือการแตะเลข Channel เลย นี่คือการโซโล่นะครับของ mix ตัวนี้นะฮะ อันเนี้ยคือ default มัน แต่ผมมา custom ตรงนี้ว่าให้มันเห็นทีละ8 Channel ครับ เราจะใช้ไอเดียคล้ายๆกันใน iPad ของ X32 เนาะที่เราเลือกด้านบนทีละ 8 นะครับ1ถึง8 9ถึง16 17ถึง24 อันนี้วงผมมีแค่นี้ผมก็จะแบบว่าอันสุดท้ายผมก็จะเป็น bus แล้วก็พวกเอฟเฟกละอะไรแบบนี้เราก็สามารถ balance bus balance อะไรตรงนี้ได้นะอันนี้ก็เป็นปุ่มที่ custom เรียกหน้าขึ้นมา แต่ถามว่ามันสามารถกดได้เลยไหม มันก็กดบนจอได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่าการกดบนจอเราต้องเล็งสักนิดนึงว่าตรงไหมตรงไหมแต่ปุ่มนี้คือแบบมันสามารถกดได้ไวกว่าเยอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แถวล่างนะครับ แถวล่างอันนี้ก็แท็บ delay แท็บ tempo delay แล้วก็อันนี้ก็คือ mute ของ delay เนาะเวลาพูดเวลาอะไรก็ mute ไปไม่ให้มันกลายเป็นงานวัดอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับสองปุ่มนี้ที่ผมทำเป็น custom ก็คือผมทำเป็นตัว Channel บวก1ลบ1นะครับเนี่ยเห็นไหมเวลากดอันนี้กดด้านขวามันก็จะบวก1บวก1บวก1ไปเรื่อยๆ กดด้านซ้ายมันก็จะลบ1ลบ1ลบ1ไปเรื่อยๆ มันมีข้อดีเวลาที่เราต้องทำอะไรเร็วๆ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนสีกลองผมเนี่ยเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเล่นไว้ให้มันเป็นสีเดียวกันเร็วๆอันนี้เป็นสีน้ำเงินผมจะเปลี่ยนสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยบวก1บวก1บวก1ไปเรื่อยๆเปลี่ยนได้เร็วๆหรือบางทีเวลาผมไปใช้กลองงานแล้วผมจะแบบต้องตั้ง gain กลองใหม่อะแล้วมันต้องทำทุก channel ถูกไหมผมก็เข้าไปเลือกและปุ่มนี้คือปุ่มที่แบบว่า custom นะครับคือเรา tap parameter ไหน แล้วหมุนมันก็จะเป็นปรับอันนั้นนะครับสมมติผมจะตั้ง gain กลองใหม่อ่ะตั้งคลิกเสร็จแล้ว next snare hi-hat tom 1 tom 2อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะไวกว่าเดิม มันไวกว่าการที่แบบว่า เราจะมานั่งกดทีละอันในนี้เราก็แบบบวก1ลบ1ไปได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งอย่างอันนี้จะคล้ายๆใน32เนาะที่มันมีปุ่มด้านล่างแล้วเราหมุนแบบไล่ channel ได้ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันก็คือกดปุ่มไอ้บวก1ลบ1เนี่ยค้างไว้ แล้วหมุน knob ด้านบนมัน คลิกหมุนไปไมค์ร้อง หมุนปุ๊บเนี่ยเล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 ยนี่ไมค์ร้องหมุนไปเครื่องเป่า หมุนกลับไปนี่ อันนี้ก็ทำได้เรียก channel ได้ไวๆนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความเร็วในการทำงานให้เรานะครับ แบบว่าเราจะ เรียกว่าไง ไปตามซอกต่างๆใน mix ตัวนี้ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคีย์ลัดที่ผมใช้นะครับ ก็คือสมมุติว่าหน้านี้เรายังไม่ได้ on อะไรไว้แล้วแบบเราอยากจะขึ้น fader ไวๆอ่ะ เราต้องมาเล็งไหมครับปกติเราต้องมาเล็งว่าเอาขึ้น เดีย channel แล้วมาเล็งว่าเฮ้ยศูนย์ยังศูนย์ยังอะไรแบบนี้ ไม่ตัวนี้มันจะมีคีย์ลัดก็คือตัวนี้ fader to 0นะครับ กดค้างไว้แล้วจิ้ม จิ้ม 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 เรียบร้อย นี่ขึ้น fader หมดแล้ว 1 หน้า 8 channel ไวนะ แล้วก็ send นะครับ เวลาเราจะ send ear นักดนตรีแบบเนี้ยสมมุติว่าปา bus นี้ก็แล้วกัน อันนี้เครื่องเขาเองก็ send ศูนย์ไว้ก่อน คือไม่เครื่องเขา send -10เนี่ยไวไวกว่าเดิมเราสามารถ send เราอะไรแล้วแบบเราค่อยมาเกลี่ย balance อีกที แบบคร่าวๆได้ ประมาณนี้นะฮะนี่คือคีย์ลัดที่ผมใช้ต่อมาก็ Talkback AB นะฮะคือจริงๆอ่ะมันจะมีให้กดตรงหน้าจอด้วย แต่บางทีเราอยู่หน้าอื่น อย่างเช่นหน้าเอฟเฟกเนี้ย มันกดไม่ได้ไง ผมก็มากดตรงนี้แทนนะ แล้วก็ Talkback Mix ตัวนี้มันจะมีโหมดที่เรียกว่า auto นะครับ ถ้าเรากดแล้วปล่อยเลย มันจะเป็นการกดแช่ให้เราเอง แต่ถ้าเรากดแช่ไว้ ปล่อย มันจะเป็น momentary นะ หมายความว่า อันเนี้ยพูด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 ได้เสร็จแล้วก็ปล่อย มันจะปิดให้เอง แต่ถ้ากดทีเดียว มันก็จะเปิดค้างไว้ให้เรา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราไม่ต้องมาเลือกโหมดแบบ manual แล้ว แล้วก็ knob ด้านบนผมก็ตั้งเป็น talkback level เอาไว้นะครับ ก็คือให้มันอยู่แถวเดียวกันนี่แหละนะครับ จะเรียกได้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ fader แล้ว ตรงนี้เป็นอย่างอื่น แต่ถ้าเรากลับไปหน้าแรก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าในส่วนของ ไอ้ delay reverb ผมละ เป็น level delay reverb ของผม อันนี้ก็ปรับ time นะครับ ปรับ decay ปรับอะไรเนี่ย ถ้าเข้าไปดู rack ตรงนี้เห็นไหม ก็จะเป็นปรับ decay ของ reverb ผมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ custom ถือว่าทำได้เยอะดี แต่ผมมองว่าถ้าจะ custom เยอะกว่านี้นะครับ น่าจะต้องพึ่งสิ่งที่เรียกว่า mixing station แล้วแหละ <laughs> คือแบบผมอยากให้มันทำได้ในเลเวลของ mixing station มากๆอ่ะ เพราะว่าแบบมันจะทำงานได้ไวกว่านี้มากๆเลยนะครับ แต่อันนี้ก็แบบว่าถือว่าดีละที่เราสามารถ custom ตรงนี้ได้นะฮะ มีอีกหนึ่งอย่างที่ต่างจากของเดิมก็คือเวลาจะ send อะไรต้อง on นะครับ อย่างเช่น ใน bus 8นี่ผมเห็นไหม ถ้าเราดู Channel เห็นปะ bus 8นี่คือเราจะ send monitor เราเลื่อนไปมันยังไม่ดังนะครับ เราต้องกด on ให้มันก่อน <laughs> เราต้องกด on ให้มันก่อนเพราะว่าน้องผมไปงานแรกพี่ทำไม send มอนไม่ไปมันไม่ดัง เพราะไม่ได้กด on ไง default มันไม่ได้ on มาให้ แต่เราสามารถไปตั้งได้นะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ bus นั้นๆนะครับเข้าไปที่ bus เมื่อกี้ผมทำ bus 8ถูกไหมแล้วเราเข้าไปที่นี่ input ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก all channel set on apply แล้วถ้าเรากลับไปนะครับ ไป send bus 8อีกทีมาที่ channel เห็นปะทุก channel จะ on รอไว้ให้เราแล้ว เราก็สามารถ send ได้เลย ตอนนี้แหละสัญญาณเราก็จะมาแล้วเรียบร้อยนะ ถ้าเรากลับไปดูที่ bus 8ปุ๊บนี่เห็นไหมมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็จะง่ายเหมือนเดิมแล้วก็คือมัน on รอไว้ทุก channel แล้ว แล้วก็ send ไถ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 ได้เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต่างจากเดิมก็คือเรื่องของเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกใน mix ตัวนี้ก็จะคล้ายๆเดิมก็คือมี rack ให้ใช้เนาะแต่จำนวน rack ก็จะเพิ่มขึ้นก็คือเป็น 16 rack แต่จะต่างจากเดิมตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยใน X32 GEQ เนี่ยมันจะเป็น Dual GEQ ถูกไหมก็คือเราสามารถ split ได้ 2 bus อะไรแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยพอมันแนวคิดสเตอริโอทุกอย่างแล้วอะ1 rack ของมันนะครับ จะ insert ได้แค่1 bus หรือ 1 channel เท่านั้น หมายความว่าถ้าคุณจะ cut EQ มอน 2 ใบหรือ 2 bus แบบเนี้ย คุณก็ต้องใช้ GEQ 2 อัน อันนึง insert bus หนึ่งไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น stereo หรือ mono คุณก็ต้อง insert อันนั้นไปเลยนะฮะเอฟเฟกที่ต่างจากเดิมครับ ก็คือในหน้าเอฟเฟกเนี่ย จะเห็นว่ามันจะสามารถ insert พวก plug-in อะไรได้นะครับ อย่างเช่นนี้ insert wave designer อันนี้ insert gate นะครับ หรืออย่างในไมค์ร้องของผม ผมก็จะ insert ไอตัว 545อะไรเอาไว้อะไรแบบนี้ ซึ่งเอฟเฟกพวกนี้ไม่กิน rack ครับ หมายความว่ามันจะอยู่ใน Channel มันไม่ได้ไปใช้ไอ้16 rack ของเรา นี่คือเป็นข้อดีมาก ๆ เลย คือเราสามารถ insert ได้เต็มที่มีได้ทุก Channel โดยที่ไม่เปลือง 16 rack ของเรานะครับถ้าเราไปดูที่ Channel ว่าง ๆ นะครับ อย่างเช่น Channel อัน 38แล้วกัน ไม่น่าได้ใช้ อ่ะ เดิมที่เนี่ยมันจะมี gate มา มีคอมเพรสเซอร์มาแบบนี้นะวันนี้ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ทั่วไปที่มันติดมา แต่ถ้าบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนอยากจะได้คอมเพรสเซอร์รุ่นอื่น อย่างเช่นผมอยากได้อันนี้ เราก็เปลี่ยนได้เลย โดยที่มันจะไม่ไปใช้ไอ้ rack ที่เรามีนะครับ ทีนี้เราก็เมื่อกี้ channel ไหนนะ38ใช่ไหมอ่ะใช่ นี่ แล้วก็ on ด้วยนะครับอย่าลืม <laughs> อะไรใดๆกด on ด้วยนะครับ หรือแบบ gate ผมจะใส่ไอตัว 545 ตัวนี้ ผมอยากจะใส่ตัวไหนอ่ะตัวนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนและใส่ได้ทุก channel เลยโดยที่ไม่ได้ไปกิน rack นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มไอเดียในการทำงานได้เยอะขึ้นมากๆนะ เท่าที่ผม mix แบบวงดนตรีวงมหาลัยวงอะไรทั่วไปที่ผมทำเนี่ย ก็ insert สนุกอยู่นะครับ แล้ว rack ก็ยังใช้ไม่ครบเนี่ย เท่าที่ใช้ผมยังใช้แบบยังมีช่องว่างเหลือเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าสนุกกว่าเดิมแล้วด้วยความที่มันเป็น bus สเตอริโอทั้งหมดแล้วอ่ะ การที่วงฟัง ear ster เยอะๆ มันก็จะไม่เปลือง bus แล้ว เพราะว่าถ้าพอคุณทำ bus ear ster ใน mix เก่าๆใช่ไหมลิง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 หมดแล้ว ไม่มีไปทำกรุ๊ปกลอง ไม่มีไปทำกรุ๊ปเครื่องเป่าไม่มีทำอะไรแล้ว แต่พออันนี้มันทุก bus เป็นสเตอริโอหมด เราสามารถล่นได้เลย อย่างเช่นเนี่ย ทั้งวงฟังสเตอร์ มีนักดนตรี กี่คนแล้วใช้ bus ไม่เยอะ เออ แล้วหน้าหลังเราก็เลยเหลือให้ทำกรุ๊ปกลองกรุ๊ปร้องกรุ๊ปอะไรก็ว่ากันไป ก็ถือว่า ฟรีตัวเองได้มากขึ้น พอทุกอย่างมันเป็นสเตอริโอนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ mix ตัวนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมกำลังมองหาแฟลชไดรฟ์ที่ผมวางไว้ อยู่ไหน อยู่นี่นะครับแฟลชไดรฟ์ mix ตัวนี้กลับด้านครับ ไม่ต้องตกใจ mix คุณไม่ได้ประกอบผิดอะไรมา เพราะว่าผมไปลองเสียบมาหลายเครื่องแล้ว มันกลับด้านจริงๆนะฮะแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มันก็คล้ายๆเดิมก็คือมันสามารถ play ไฟล์เสียง record ไฟล์เสียงอะไรได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือมัน play ได้4 track ครับ มันเหมาะกับการ play Data มาก ๆ เลยอะ LR แล้วก็มี metronome แยกหรือแบบว่าแยก3ลายมี metronome มีอะไรแบบนี้คือแบบว่ามันดูยืดหยุ่นกว่าเดิมมาก ๆ แล้วมันสามารถ patch เจ้าตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยอ้าวไม่ใช่อ๋อ เดี๋ยวพูด <laughs> มันสามารถ patch เจ้าตัวแฟลชไดรฟ์ ลงไปใน channel ไหน ๆ ก็ได้ที่มันไม่ได้แบบว่า fix channel แล้วนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมมองว่ามันเหมาะกับการ play Data ตรงที่ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า playlist ครับ ก็คืออันนี้คือไฟล์แฟลชไดรฟ์ปกติใช่ไหมถ้าเราเปิดเพลง เราก็สามารถเปิดเพลงได้ปกติไม่มีอะไร แต่ถ้าบอกว่าวันนี้เราจะมี list เพลงเล่นเพลงแบบนี้ สมมุติผมจะเล่นเพลงนี้ก่อน add เข้า playlist ไว้อ่ะผมเล่นเพลงนี้ต่อ add เข้า playlist ไว้ แล้วก็ให้นักดนตรีที่มี iPad อะสมมุติว่ามือกลองมี iPad balance มอนตัวเองใช่ไหมเขาสามารถกด select แล้วก็ play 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 แล้วกด เลือกได้เลย play data จาก mix ได้เลย เออ ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าเดิมนะฮะ และที่ผมจะพูดเมื่อกี้ก็คือ ไอ้ปุ่มด้านซ้ายตรงจอนี้มันมี <laughs> ไม่เหมือนกับ X32 ครับ X32 เนี่ยปกติเอฟเฟกมันจะอยู่ล่างๆใช่ไหม routing มันจะอยู่บนๆใช่ไหมไม่ อันนี้เอฟเฟกมันอยู่นี่ routing มันอยู่นี่ เออ มันจะแบบมันจะเรียงปุ่มไม่เหมือนกัน ดังนั้นใครที่แบบว่ามาจาก X32 M32 แล้วจะมาคว้า mix นี้ทันที อาจจะ เฮ้ย กดผิดนิดนึงนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือรูหูฟังหรือลำโพงมอนิเตอร์ที่ต่อเป็นช่อง monitor out เนี่ยเขาสามารถ EQ ได้ครับ ถ้าเราไปดูใน Setup Monitor นี่นะครับ เราสามารถ EQ รูหูฟังได้กรณีที่บอกว่าเสียงเราอยากได้เสียงหูฟังให้เหมือน PA หรือเสียงอะไรให้เหมือนอะไร เราก็สามารถปรับได้ตามใจของเราแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องของ EQ นิดนึงนะครับ EQ ตัวนี้มี 6 band นะครับใน Channel อย่างเช่น ในนี้นะครับนี่ 6 band นะครับก็คือเป็นเนี่ย1 2 3 4 แล้วก็มี low shelf high shelf อีก 2 อัน แล้วก็มี low pass high pass อีก 2 อันนะครับหรือเรียก low cut high cut ก็ได้นะฮะเออนี่นะครับก็ 6 band บวก 2 หัวท้าย ถือว่าเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับ อันนี้คือ EQ default เดิมๆเลยนะ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็น EQ อย่างอื่นก็ได้นะวันนี้ก็เป็นแบบว่าสไตล์จำลองอนาล็อกมาเลยก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเปลี่ยนมันก็ไม่เสีย rack เดิมนะ แต่มีอันนี้อย่างหนึ่งจะเห็นว่าเมื่อกี้เห็นไหมผม cut EQ คีย์บอร์ดไว้ แล้วถ้าผมเปลี่ยนสมมติไปอันนี้ แล้วเปลี่ยนกลับมา ของเดิมมันหายนะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนลองเปลี่ยนอะไรนะครับ ไอ้ที่เรา cut ไว้หรือปรับไว้กับตัวก่อนหน้าก่อนที่เราเปลี่ยนอ่ะ มันจะหายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสรุปแล้วผมถือว่าไม่วิงเวียนเท่าไหร่สำหรับ Behringer Wing ตัวใหม่ตัวนี้นะแต่ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หลาย ๆ อย่างนะ เพราะว่ามันทำได้เยอะกว่า X32 มาก ๆ เลยนะ เท่าที่ผมแบบว่าได้ลองเล่นได้ลองอะไรมาแบบนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเครื่องใหม่ของตัวเองก็น่าจะมีคลิปเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปแดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ